ครับก็สวัสดีเพื่อนช่างนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ช่างกบจะพามาซ่อมตู้เย็นนะครับ เป็นตู้เย็น ของอะไร ชาร์ปนะครับ น่าจะนานแล้วล่ะรุ่นนี้ รุ่นอะไรไม่รู้ครับ มันลอกหมดแล้ว ของชาร์ปนี่ไง SKS 22E นานแล้ว ใช้มากี่ปีก็ไม่รู้นะครับผม เป็น2ประตู อาการไฟไม่เข้านะครับผม อาการไฟไม่เข้า มีการ modify นี่ ฝาครอบเนี่ย การไฟไม่เข้า ครับ ลองเสียบปลั๊กดู เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บ เสียบไปแล้ว ดูไฟตรงนี้ ไฟตรงนี้ก็ไม่ติด คอมเพรสเซอร์ก็ไม่ทำงาน ปกติจะมีไฟขึ้นใช่ไหมล่ะ ไฟตรงนี้ เราจะ ประตูมันจะลัดตรงนี้ ไฟจะดับ ไม่มีการตอบสนองใดๆ เราก็มาเช็คดูตรงบอร์ดนะครับ จะมีบอร์ดสั่งงานอยู่ในไอตัวครอบนี่ครับ ตัวปรับอุณหภูมิ เทมนะครับ โอเค เรามาแกะดูกันว่ามันเป็นยังไง แกะดูนะครับ ดูว่ามันจะเป็นยังไง ดูกันนะครับ ว่าไขน็อตออกแล้ว ตรงนี้ ก็งัดมันจะมี ที่งัดตรงนี้ ข้างบน นะครับ งัดตรงข้างบนน่าจะเห็นกันนะครับ วางไปแป่น งัดและ งัดให้ไอ้นี่มันออกมาจาก ตัวล็อกมันนะครับ
กันนะครับ
จะมีตัวล็อกอยู่ตรงเนี้ย เราใส่ก็ จะใส่เข้าไปเงี้ยแล้วก็งัด ครับออกมาประมาณนี้ นี่ตรงนี้ครับ ที่เป็นแผงวงจรนะครับ แผงวงจรของมัน แล้วก็เอาตัวนี้ออก โอ้โห แน่นมากนะครับ ตรงนี้จะงัดบนงัดล่างก็ได้นะครับ จะงัดตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้มันจะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เรางัดตรงนี้ก็ได้งัดข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ครับหรือจะเอาออกบนแต่ข้างบนขนาดข้างบน ก็งัดข้างบนมันงัดออกได้เพราะว่ามันเป็น ตัวล็อกพวกนี้นะครับนี่มีน็อต อยู่ จุดนี้จุดเดียวนะครับผม ได้หมดแล้วแต่สะดวกนะครับทางไหนสะดวก น็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ มีรอยแตกไหม วาริสเตอร์ ไปดูข้างในกันนะครับ น่าจะเกี่ยวกับไฟฟ้า มีการติดติดดับดับ ครับ ก็เลยทำให้ชุด งัดข้างออกมาก็ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามันอะไรเสีย นี่ครับแผง ตู้เย็น2ประตูนะครับผมของชาร์ป เรามาดูกันนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับ ส่วนมากก็แผงนี้ไม่มีอะไรมาก ถ้าไฟ มันเขาเรียกว่าเกิดการกระชากนะครับ ต้องเกิดการ มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ วาริเตอร์ ตัวนี้ มีปัญหา ก็หาตัวใหม่มาใส่ตัวนี้เดี๋ยววัดฟิวดูนะครับ จะมีฟิว นะครับผม ว่ามันขาดไหม ก็มีไม่มากนะครับเกี่ยวกับไฟกระชากมันก็ส่วนมากก็พวกนี้แหละครับ ที่อยู่ ก่อน ช่วง ไฟ220ต้น ตัวนี้ไม่ต้องไปวัดแล้วครับเสียแล้วครับ อันนี้ขาดอันนี้ก็เป็นฟิวเหมือนกันนะครับฟิว สีน้ำตาล อันนี้ไม่ขาด มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ขาดไหม ฝั่งนี้ฝั่งคอมเพรสเซอร์นะครับ ไม่ขาดมีช่วงนี้ที่มันเสียมันขาด ฟิวขาดอยู่แล้วไฟกระชากดู มันระเบิด นะครับผมไม่มีอะไรมาก แค่ว่าบางที เพื่อเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม จะหาตัว นี้มาเปลี่ยน วาริสเตอร์ มากันต่อ จะหาวาริสเตอร์ตัวนี้มาเปลี่ยน นะครับ รู้สึกว่าจะ ไม่มีสีนี้ด้วย จะมาว่าในเรื่องของวาริสเตอร์นะครับผม วาริสเตอร์มันมี อยู่ 2-3 ชนิดนะครับแต่ทำงานคล้ายๆกัน เราก็ต้องดูด้วยว่ามัน อยู่ใน เป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะมีโค้ดบอก ตัวนี้นะครับผม ให้ดูโค้ด จะเขียนว่า TVR 14621 นะครับ ดูตัวท้ายมัน 621 ก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้ก็คือ ไฟห้ามเกิน300โวลต์หรือ400โวลต์ประมาณนี้มันก็จะทำการ มีความต้านทานเกิดขึ้นนะครับ คือป้องกันฟ้าผ่าป้องกันไฟกระชากประมาณนั้นนะครับป้องกันไฟเกิน ส่วนมากก็ป้องกันไฟเกิน ไฟเกินตัวของมันนะครับผม ที่มีการกระชากก็ไฟเกินก็เกิดปัญหาขึ้นประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ค่าอะไร ตัวนี้ ดูค่า มีบอกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ครับ ค่าของมันก็มีบอกอยู่แล้วนี่ไง เขียน นี่ครับ 14V 47471ก็ประมาณนี้แหละครับ300โวลต์เหมือนกัน300 400ไม่เกินนี้ ประมาณ200กว่าโวลต์ ก็คือประมาณ300โวลต์ถึง300กว่าโวลต์นี่แหละ ที่ว่าค่าไฟมันเกินหรือว่าไฟ ช่วงแรงดันมันสูงนะ ช่วงนี้ จะทำให้วาริสเตอร์มัน ถึงกันและก็เกิดการช็อตตัวเอง ทำให้ฟิวส์ขาดนะครับผม เพราะปกติมันก็จะมีฟิวส์อยู่แล้วมันจะมีฟิวส์กั้นอยู่แล้วใช่ไหม หลักการทำงานของมันมีกระแสแรงดันไหลผ่านตัวนี้ นี้ทางเข้าตรงนี้ไหลผ่านตัวมันเพราะว่ามันคว่ำระหว่าง neutral กับ line ใช่ไหมมันคว่ำระหว่าง neutral กับ line ไฟไม่สามารถผ่านตัวมันได้เพราะว่ายกเว้นว่าไฟจะเกินที่มันกำหนดค่าสมมติว่าค่าตัวนี้กำหนดไว้ที่300หรือ350 380อะไรก็ช่างถ้ามันเกินค่าของมันเหมือนกับซีเนอร์ไดโอดถ้าเกินค่าของมันมันก็จะขาด ทำลายตัวเองนะครับ พอมันทำลายตัวเอง L กับ N มันถึงกันทำฟิวมันก็ยังไงมันก็ต้องขาดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะฟิวก็ต้องตัดอยู่แล้วนี่แหละหลักการทำงานของ วาริสเตอร์ สองตัวนี้คนละชนิดนะครับ สองตัวนี้สีเขียวกับสีเหลืองคนละชนิดแต่ใช้งานแทนกันได้ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่วาริสเตอร์ หรือว่าไม่ใช่ อะไรอะ NTC มันเป็น PCT นะครับ PCT มันมีหลายแบบ อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นสีดำ สีดำมันจะเขียนว่า NTC นั่นแหละ ตัวนั้นคือ NTC ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ NTC มันทำงานคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะหน้าที่ เหมือนกันทำงานเหมือนกันหน้าที่คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะกลับกัน ไอตัวนี้ที่มีค่าแบบนี้ 16P 4P อะไรก็ว่าไปสีเขียวแบบนี้ มันจะทำหน้าที่หนึ่งก็คือ ทางไฟเข้าเหมือนกันนะครับ220เหมือนกันมันจะต่อไม่ได้ต่อคร่อมเหมือนไอตัวนี้นะ สังเกตดีๆอันนี้จะคร่อมระหว่าง N กับ L แต่ตัวนี้ จะอยู่ที่ L ไม่ L ก็ N แล้วแต่เราเสียบปลั๊กใช่ไหมล่ะปลั๊กมันจะหันไปทางไหนไม่รู้ มันจะคร่อมแล้วก่อนที่จะเข้าไดโอด มันจะมีตัวนี้คั่น ก่อนเข้าไดโอด จากสายสมมติว่าสายไฟมาใช่ไหมล่ะมันจะคั่นเราจะเขียน ก็น่าจะมองกันออกนะบางทีก็เดี๋ยวจะเขียนให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง แบบนี้ตัวนี้ก็ได้ นะครับมันจะสมมติว่า ไฟ มี L N อันนี้เป็นไดโอด ประมาณนี้ บวกลบ สัญลักษณ์ มันจะมี NTC คร่อมตรงนี้อันนี้ก็ต่อตรงลบ ไปหา ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ประมาณนี้อันนี้ NTC A PCT หรือ NT หรือว่า NTC หรือ varistor ไอ้ไม่ใช่ varistor ก็มันจะคว่ำแบบนี้ ใช่ไหมล่ะมันจะคว่ำแบบนี้ แต่ NTC จะคว่ำแค่ข้างเดียว NTC ทำงานแบบไหน NTC ทำงาน ตามอุณหภูมิ ตัวนี้ก็ทำงานตามอุณหภูมิตัวนี้ ทำงานยังไง PCT ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูง ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานแต่อุณหภูมิต่ำมันจะเกิดความต้านทาน ความเกิดความต้านทานประมาณนี้ครับจะมีความต้านทาน ผ่านตัวมัน ผ่านตัวมันนะครับอุณหภูมิที่ยังไม่สูงนะครับ พออุณหภูมิสูง ทำให้ไดโอดหรือว่าอะไรร้อนเวลาใช้งาน มันจะตัดการทำงาน จะตัดการไหลของกระแสหรือไหลของแรงดัน 220 โวลต์ตัดการทำแต่ถ้าเป็น NTC มันจะยังไม่ทำงานมันจะทำงาน มันจะ ปล่อยไฟปล่อยกระแสไฟเรื่อยๆ NTC ตัวสีดำๆที่มันเขียนไว้ NTC มันจะค่อยๆปล่อยกระแสไฟเรื่อยๆจนกว่า มันจะมีเกิดอุณหภูมิ เริ่มเกิดอุณหภูมิในตัวมันกระแสไฟผ่านตัวมัน มันก็จะร้อนร้อนขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเกิดการ ไฟจ่ายได้เต็มที่นะครับผมตัวนั้นนะ NTC ส่วนมากจะอยู่ในวงจร soft start พวก NTC พวก varistor พวกนี้อยู่ในวงจร soft start นะครับ ส่วน PCT ตัวนี้ก็มีเหมือนกัน การผสมผสานกันไปนะครับหน้าที่ของมัน แล้วเราจะเปลี่ยนตัวนี้เอาไปใส่ จะได้เลยครับผมแล้วก็หาฟิวส์มาใส่ โอเคครับใช้การแทนกันได้นะครับถ้าเป็น varistor เราก็ดูด้วยว่าค่ามันประมาณไหน2ตัวนี้ค่า ไฟไม่เกิน380ไล่เลี่ยกันนะครับโอเค มาได้แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า NTC จะทำงานเมื่อ อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิสูง ความต้านทานจะ เพิ่มขึ้นแต่ถ้าอุณหภูมิต่ำ เขียนว่า NTC แต่ถ้าอุณหภูมิต่ำ พูดผิด อุณหภูมิต่ำ มันจะยังไม่ทำงานมันจะยังปล่อยไฟไปเรื่อยๆแต่ว่าไฟจะยังไม่เต็มที่สมมติว่าส่วนมากมันจะอยู่ในส่วนของสวิตชิ่งก็คือส่วนของไฟ300โวลต์ ไฟ300โวลต์นั่นแหละครับไฟ DC ทางไฟ220ไม่ค่อยได้ใช้รุ่นนี้แบบนี้พวกก็เรียกว่า NTC ไฟ220ส่วนมากจะใช้พวกนี้ใช้พวก PCT หรือว่าเป็นวาริเตอร์แต่นี้มันจะอยู่ในส่วนของไฟ300โวลต์ ดูนะมันจะทำงานไหมเดี๋ยวช่างกบจะทดสอบให้ดู ตอนนี้อุณหภูมิมันลดลง จะได้ไหม มิเตอร์ดิจิตอลเนาะวัดว่ามันทำงานแบบไหน ดูกันง่ายๆ ปี๊ดอันนี้ไม่มีความต้านทานนะ ตัวนี้จะไม่มีความต้านทาน วัดแต่ตัวนี้จะไม่มีความต้านทานเพราะว่า ไฟเกินมันจึงเกินตัวของมันอะที่มันกำหนดค่าอันนี้มีความต้านทานเท่าไหร่ 5.1 โอห์ม 4.5 โอห์ม ตัวนี้เท่าไหร่ เหมือนกัน 5.1 4.5 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน ทำงานยังไง ซ่อมตู้เย็นก็มีในเรื่องของ พวกนี้แทรกซ้อนได้ครับ ไม่มีปัญหา นี่ วัดดูว่ามัน ความต้านทานมันจะได้ ยังไง มันจะตัดความต้านทาน 5 โอห์ม นี่ครับดูครับ อุณหภูมิในเรื่องของPCT นะอุณหภูมิสูงมันก็จะตัด กระแสไฟออกจากวงจร ตอนนี้อยู่ที่100เมื่อกี้มันได้ 4.6 ครับ มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่ครับประมาณนี้เห็นไหม มันก็จะตัดแรงดันออกจากวงจร ตอนนี้เท่าไหร่112เห็นไหมครับ113 114ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นนะอย่างเงี้ยเอาหัวแรงแค่มันก็จะตัดระบบ ตัดแรงดันออกจากวงจร จ่ายไม่ได้นะครับโอ้โหร้อนมาก มันก็คงได้แค่ชั่วขณะนะครับผม บางทีหัวแรงมันอุณหภูมิมันไม่เท่ากับ ไอตัว เท่าไหร่อ่ะ ที่ไฟมันจ่ายมันร้อนมากครับ ทำงานประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวนี้ก่อนดูว่ามัน เป็นยังไง โอเค เปลี่ยน ฟิวตัวนี้ กี่แอมป์เนี่ย8 แอมป์8 แอมป์ใส่10 แอมป์เลยก็ได้8 แอมป์ไม่มีนะครับ นี่ครับ T8A 8 แอมป์220 250 โวลต์8 แอมป์ไม่มีนะครับ ใส่12 แอมป์เอ้ย10 แอมป์เลย ส่วนมากมี10 แอมป์3 แอมป์แล้วก็30 แอมป์ แล้วก็20 แอมป์8 แอมป์ไม่ค่อยมี นะครับ ก็ห่างกันไม่เท่าไหร่แล้วครับ ใส่เกินเท่านั้นแหละ ใส่เยอะเกินอย่าง 8 แอมป์แล้วไปใส่ 30 แอมป์มันก็เยอะไป ห่างกันแค่ 2 แอมป์ เยอะไปนะครับ เราก็ใส่พอประมาณนั้นไม่มีก็พอได้ 8 แอมป์ มันก็ระเบิดพอๆกับอาจจะนิดนิดนิด เวลามันช็อตมันก็ช็อตอยู่แล้วไม่ว่าจะกี่แอมป์กี่แอมป์แต่ว่ามันจะ เร็วช้าตามที่เกินของมันไอ้ กระแสที่มัน กำหนดไว้ว่าไม่เกินกี่แอมป์กี่แอมป์ อาจจะช้ากว่าตัวเก่า จริงแต่ก็ระเบิด พอๆกัน นะครับใส่ท่อหด นี้ก็ไม่มีปัญหาเราไปใส่กันดูเสียบปลั๊กดูครับผม แดดมาก แดดพอดีเลยครับ นะเราไปใส่กันดู ว่ามัน ยังไงนะครับ ใส่ฝั่งนี้ มันโอเคไหม ใช้ได้ไหม ดูก่อนว่า มันโอเคก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา ประมาณนี้ สึกจะแดด เข้ามาแล้ว มัน บีบเข้าไปปึ๊บ ปึ๊บ เสียบปลั๊กดูก็รู้แล้วครับ ติดก็จะได้เทสเครื่องเสียบ ตั้งไว้ เอามาข้างใน น่าจะได้เพราะว่า เราบอกว่าไฟ กระชาก นี่แหละตัว วาริสเตอร์ มันก็ป้องกันพวกนี้แหละครับ มันก็ระเบิดตัวเองถ้าไฟเกินไฟ กระชากนี่ไฟ ตกไฟกระชากไฟเกิน นะครับก็ประมาณนี้ อาจจะกล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะถือ นะครับเราก็ใส่แล้วก็มาเสียบปลั๊กดู ครับ อันนี้เสียบแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดไฟฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้กล้องยังไม่ได้เสียบปลั๊กตัวนี้เลย เสียบปลั๊กตรงนี้ ปึ๊บ ไปดูฝั่งโน้นกัน แน่ไงไฟมาแล้วเห็นไหมครับ ไฟมาแล้วเนี่ย ปิดตรงนี้ กดตรงนี้มันก็ดับแป๊บนะครับ ดับแป๊บ ดูคอม ทำงานแล้ว คอมทำงานแล้วปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ไม่มีอะไรมากในการซ่อม โอเคครับ คง ต้องจบคลิปแนวทางการตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น อาการไฟไม่เข้า เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ฝาก FC หรือว่าช่างมือใหม่ที่เข้ามาดู ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ นะครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบ สวัสดีครับ